ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แล้วก็หยุดใจไปที่ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ แล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใสใส หรือตรึกนึกถึงพระแก้วใสใส หยุดอยู่ในกลาง พระแก้วใสใส อย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง อย่างสบายสบาย ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่นนะจ๊ะ แล้วก็อย่าไปสนใจ อากาศจะ อบอ้าวอย่างไร ที่นั่งมันไม่นุ่ม ก็อย่าไปสนใจนะ เราจะต้องฝึกหยุดใจให้ได้ ในทุกสภาวะนะจ๊ะ ทุกสถานที่ เพราะการหยุดใจ นำมาซึ่งความบริสุทธิ์ ผ่องใสของใจ เราจะได้ความสุขที่แท้จริงจากความบริสุทธิ์ ผ่องใสของใจ แล้วก็จะเป็นทางมาแห่งบุญของเราด้วย บุญที่เกิดจากการหยุดใจนี่แหละ จะไปดึงดูดทุกๆบุญที่เราทำผ่านมาเนี่ย ให้มาบังเกิดขึ้น ภายในตัวของเรา บุญ จะเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข แล้วก็ความสำเร็จในชีวิตของเรา ในทุกๆระดับนะจ๊ะ มีบุญมากอุปสรรคก็น้อย มีบุญน้อยอุปสรรคของชีวิตก็มาก ทุกอย่างขึ้นกับบุญกับบาปเท่านั้นแหละ จับหลักตรงนี้เอาไว้ให้ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ประคองใจให้มันหยุดให้มันนิ่งให้ได้ ให้เขาถึงดวงธรรมภายในให้ได้ ถ้าเรายังเข้าไม่ถึงเนี่ย ชีวิตเรายังไม่สมบูรณ์ยังไม่ปลอดภัยอย่างแท้จริงนะจ๊ะ เราจะต้องมีหลักยึดของใจเอาไว้เนี่ย ให้ได้ตลอดเวลา ข้างในต้องหยุดนิ่ง ข้างนอกแม้เคลื่อนไหวอย่างไรก็ตาม จะไม่นำความทุกข์ใจให้บังเกิดขึ้น กิจกรรม ในโลกมนุษย์นี้เนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเคลื่อนไหวกัน เพราะฉะนั้น ใจก็อย่าให้ไหวตามไปด้วย ต้องให้มีหลัก ภายในหยุดนิ่งภายนอกเคลื่อนไหว ชีวิตจึงจะสมบูรณ์ แล้วก็ความทุกข์จะได้ไม่มาครอบงำใจเรา แม้ทุกข์มากก็จะทุกข์น้อยกว่าคนอื่นเขาเพราะเรามี หลักยึดของใจนะจ๊ะ ทุกข์น้อยมันก็จะไม่มีทุกข์ การปฏิบัติธรรมนี่จะต้องทำให้ได้ทุกวัน อย่าได้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว ไม่ว่าเราจะเจ็บป่วยไข้ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอะไรก็ตาม อย่าให้สิ่งเหล่านี้มาเป็นอุปสรรค ต่อการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมคือกรณียกิจ แปลว่ากิจที่ควรกระทำ หรือต้องทำ เป็นงานที่แท้จริงของชีวิต ที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ นอกนั้นน่ะ เป็นงานรองลงมา แต่งานหลักคือการหยุดใจเนี่ย ฝึกให้หยุดให้ใจให้นิ่ง อันนี้เป็นงานหลัก นอกนั้นเรื่องรอง แต่เรามัวแต่ทำมาหากินอย่างเดียวแม้มีทรัพย์เป็นแสนล้าน ก็จะไม่ได้พบกับความสุขที่แท้จริงเลย มีแต่ความสุขหลอกๆที่มีคนพะเนาพะนอ หรือเรามี วัตถุสนองความต้องการของใจได้บ้าง แต่มันก็ไม่สมบูรณ์ การปฏิบัติธรรมนี้เนี่ย แม้ ทรัพย์ภายนอกจะน้อย แต่ชีวิตของเราจะเต็มเปี่ยม จะได้ชื่อว่าไม่ได้เป็นคนยากจนเลย เหมือนขอทานคนหนึ่ง ที่สมัยพุทธกาลเรียกว่ามหาทุกตะ คือ ยากจนมาก มากทีเดียวเลย ไม่มีใครจนไปกว่าเขาอีกแล้ว ถึงเรียกว่ามหาทุกตะ แต่ว่าท่านนี้เนี่ย ได้ฟังธรรม จากพระบรมศาสดา แล้วก็ได้บรรลุธรรม เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ชีวิตก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น คือมีความสุข มีความเบิกบานทีเดียว ที่มีพระรัตนตรัยปรากฏอยู่ในกลางกาย ความรู้สึกว่าเราขาดแคลนหรือยากจน มันหมดไป ความรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจคับแค้นใจเนี่ย ก็หมดสิ้นจากใจ ไม่มีความรู้สึกชนิดนั้น แต่มีความรู้สึกใหม่เกิดขึ้นคือ เราเนี่ยมีความสุขใจ มีความอิ่มอกอิ่มใจอยู่ในตัว ไม่มีความรู้สึกว่ายากจน เหมือนเรา มีทรัพย์มากมายมหาศาลกว่าเศรษฐีคนใดในเมืองหรือในโลก มันอิ่มอกอิ่มใจมาก มีความเบิกบาน จนกระทั่งเรื่องนี้เนี่ย ไปถึงท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ ผู้ปกครองภพดาวดึงส์ เพราะอาสนะที่นั่งนั้นมันกระด้างไม่นุ่มนวลเหมือนเดิม ก็สอดส่องที่เป็นจักขุ ลงมา ในเมืองมนุษย์เมื่อทราบ ว่า ต้นเหตุเกิดขึ้นที่มหาทุกตะ ได้พ้นจากภาวะความรู้สึกว่ายากจน แม้ขาดแคลนโลกิยทรัพย์ กลับเป็นความรู้สึกว่าร่ำรวยแล้วก็ยิ่งใหญ่เบิกบาน ก็อยากจะไปทดลองดู ลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทั้งๆที่ไม่อยากจะลงมาเนี่ย เพราะในเมืองมนุษย์เนี่ย มันเป็นสถานที่ที่ไม่ ไม่เป็นที่บันเทิงของชาวสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ กลิ่นกายของมนุษย์มันเหม็น เหมือนเอาสุนัขเน่าผูกคอ แต่ว่าก็ ดึงดูดให้พระอินทร์ ผู้ปกครองเทวดาทั้งหลายลงมา เพื่อทดสอบดู มาเห็นแล้วก็เห็นหน้าตามหาทุกตะดูเบิกบาน ดูไม่ออกเลยว่า เป็นขอทานหรือเป็นคนยากจนที่สุดในเมือง แต่ก็อยากจะทดลองดู มาโดยปกติ ขอทานทั่วไป ปรารถนาทรัพย์ ถ้าให้ทรัพย์ แค่ปริมาณมากกว่าที่ขอทานเคยได้รับ ก็จะสร้างความ เบิกบานใจขอทานเป็นอย่างยิ่ง แต่วันนี้ จะทดลองให้ทรัพย์มากกว่านั้น จึงได้กล่าวกับมหาทุคตะ ผู้ได้บรรลุพระธรรมกายภายใน เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ว่า ขอเพียงท่านมหาทุคตะกล่าวว่า พระรัตนตรัยไม่มีจริง และก็ไม่ดีจริง ไม่มีพระคุณจริงๆไม่ดีจริงและก็ไม่มีจริงๆอยากจะได้ทรัพย์อะไรเนี่ยเราจะหามาให้ มหาทุคตะนั้นน่ะ ขอทานนั้นน่ะ ถามกลับไปว่าท่านเป็นใคร ทำไมถึงมาพูดอย่างนี้กับเรา ผู้เข้าถึงพระรัตนตรัย ใจเรานั้นไม่ได้งอนแง่นไม่คลอนแคลนในพระรัตนตรัยเลย เพราะเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระรัตนตรัย เราหายสงสัยแล้ว ในการที่ ว่าพระรัตนตรัยมีจริงหรือดีจริงไหมเราหมดความสงสัยแล้ว เพราะเราเป็นตัวพระรัตนตรัยเองเนี่ย รู้ว่ามีจริงแล้วก็ดีจริงๆจึงได้ถามว่าท่านคือใคร พระอินทร์เห็นว่าหลบไม่พ้นก็บอกเราคือ ท้าวสักกะเทวราช มหาทุคตาบอกท่านก็เป็นถึงราชาแห่งเทวดา ก็รู้อยู่เนี่ย ทำไมมาถามอย่างนี้เนี่ย ให้ออกไปไกลๆ ไม่ให้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องเอาทรัพย์มาแลก กับถ้อยคำว่าพระรัตนตรัยไม่มีจริงและไม่ดีจริง เพราะเราได้ เข้าถึงแล้ว เป็นอันหนึ่งอันเดียวแล้ว และในสุดพระอินทร์ก็ต้องกลับ ดาวดึงส์ไป ด้วยความปลื้มปิติ เพราะว่า ได้รับคำตอบจากผู้ที่เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ยืนยันอย่างองอาจ ปิติและก็เบิกบาน เพราะฉะนั้นการเข้าถึงพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นกรณียกิจนะลูกนะ เป็นงานที่แท้จริงของเรา ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เมื่อชีวิตเราเนี่ยจำเป็นจะต้องดำรงอยู่ด้วยปัจจัยสี่ ซึ่งจะต้องได้มาจากการทำมาหากิน เราก็อย่ามัวไปทำมาหากินอย่างเดียว ควรทำสองอย่างให้มันควบคู่กันไป ทั้ง ภารกิจกับจิตใจ ให้มันควบคู่กันไป ชีวิตจึงจะสมบูรณ์ เพราะถ้าหากเราจะรอคอยให้มันพร้อม ให้ชีวิตมีความพร้อมคือต้องรวยก่อน ต้องว่างก่อน ต้องปลดกังวลซะก่อน แล้วค่อยทำนะ บางทีความตายเนี่ยมันก็จะมาพรากเราไปซะก่อน เราไม่มีโอกาสจะอยู่ถึงวันที่ เราพร้อม และความพร้อมอย่างนั้นมันเป็นความฝัน เป็นความฟุ้งฝัน บางคนก็ได้มาจริง บางคนก็ ไม่ได้อย่างนั้น แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ได้อย่างที่ตัวหวังเอาไว้ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง พร้อมเสมอ ในการที่จะทำสองอย่างควบคู่กันไป แล้ววันใดที่เราได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว วันนั้นจะเป็นวันมหาปิติ จะมีความสุขที่ยิ่งใหญ่ และการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ไปสู่ภาวะของผู้รู้ บัณฑิตนักปราชญ์ ที่จะดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง เป็นแสงสว่างให้กับทุกๆคนที่เข้าใกล้ ดังนั้นให้ลูกทุกคนได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมทุกวันเลย อย่าไปคำนึงถึงเรื่อง ดินอากาศฟ้าความพร้อม ความปลอดกังวลจากเครื่องพันธนาการของชีวิต หรือจะไปคอยตอนแก่อะไร การทำสมาธิตอนแก่นั่นน่ะ มันสู้ทำตอนมีเรี่ยวมีแรงไม่ได้ เพราะมนุษย์มีข้อจำกัด ตอนเราสูงอายุ เรามีความพร้อมเรื่องทรัพย์ เป็นอิสระทางการเงิน แต่ว่าไม่เป็นอิสระจากโรคภัยไข้เจ็บ และความอ่อนแอของร่างกาย เพราะสังขารมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา การปฏิบัติธรรมก็ต้องอาศัยความแข็งแรงของร่างกายด้วย ถ้าร่างกายไม่มีความพร้อม จะปฏิบัติธรรมให้ ดีเยี่ยมนั้นน่ะ มันไม่ใช่ง่าย จะมีผู้เฒ่าบางท่านเท่านั้นแหละ ที่สมหวังจากการปฏิบัติธรรมในบั้นปลายของชีวิต แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะข้อจำกัดของมนุษย์ ที่สังขารมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ดีที่สุดก็คือในวัยที่เรายังมีเรี่ยวมีแรง มีความแข็งแรงอยู่ แม้จะยังไม่เป็นอิสระทางการเงิน หรือความปรารถนาของเราก็ตาม แต่ความแข็งแรงนี่เป็นลาภอันประเสริฐ สำหรับชีวิตของผู้รู้ ว่าเกิดมาเพื่อ วัตถุประสงค์อะไรเนี่ย ก็จะอาศัยความแข็งแรง ประกอบกรณียกิจ กิจที่ เป็นงานที่แท้จริงของชีวิต ในทุกๆภพชาติที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็คือการ ปฏิบัติธรรม ฝึกใจของเราเนี่ยให้มันหยุดให้มันนิ่งนี่แหละ ลูกทุกคนเป็นผู้มีบุญ ได้มาถึงจุดที่ เรามีความพร้อมที่จะปฏิบัติธรรม เรามีบุญที่รู้ว่าพระรัตนตรัยมีอยู่ในตัวของเราจริงๆ แล้วก็เป็นของดีจริง เราสามารถเข้าถึงได้ ด้วยความเพียร และการทำถูกหลักวิชา ลูกมีบุญที่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นที่ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพื่อจะเข้าไปถึงพระรัตนตรัยในตัว มีบุญที่รู้โน้ตฮาว ความรู้วิธีการว่าจะทำอย่างไร จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว รู้ว่าหยุดนั่นแหละเป็นตัวสำเร็จ มีบุญทุกอย่างแม้ติดขัดปัญหาอะไรเนี่ย ก็ยังมีครูบาอาจารย์ คอยเป็นกัลยาณมิตรให้ คอยตอบคำถาม ที่เป็นข้อสงสัยในการปฏิบัติธรรมของเรา ในยามที่เราท้อใจ ที่ปฏิบัติธรรมมันไม่ได้ผล ทันตาเห็น ก็ยังมีกัลยาณมิตรคอยปลุกประโลมใจ ให้กำลังใจ ที่ จะให้เรามีความเพียรในการปฏิบัติต่อ เรามีเพื่อนสหธรรมิก เป็นจำนวนมาก ที่มี ใจแน่วแน่อยากจะเข้าถึงธรรมะในตัว มีหลายท่านที่มีประสบการณ์ภายใน เป็นเครื่องยืนยันว่าพระรัตนตรัยนั่นน่ะ มีอยู่ภายในตัว ของมนุษย์จริงๆ ซึ่งเพื่อนสหธรรมิกหรือพี่น้องวงธรรมะของเรานี่แหละ ก็จะเป็นกำลังใจให้กับเรา เพราะฉะนั้นลูกทุกคนเนี่ยจะพูดไม่ได้ หรือไม่ควรแม้แต่จะคิด ว่าเรามีบุญน้อย มีวาสนาน้อย คงจะปฏิบัติเข้าถึงได้ยาก เราไม่ควรจะคิดอย่างนี้เลย ถ้าบุญน้อย เราจะไม่มาได้ยินได้ฟัง หรือไม่อยู่ในหมู่คณะ ที่เขาปฏิบัติธรรมจนมีประสบการณ์ภายใน เป็นเครื่องยืนยันว่าสิ่งดีๆนี้มีอยู่จริงๆ ในตัวของเรา และพี่น้องวงธรรมะของเรานั่นน่ะ ไม่ใช่ว่ามา จากครอบครัวของชาวพุทธอย่างเดียว มาจากครอบครัวที่ไม่ใช่ชาวพุทธก็มี ที่เป็นกลางๆไม่มีศาสนาก็มี แล้วก็ลงมือปฏิบัติอย่างที่ลูกทุกคนปฏิบัตินี่แหละ แล้วก็เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ความเชื่อแม้แตกต่างกันภายนอก จากการได้ยินได้ฟัง ได้รับการอบรมสั่งสอนมา ไม่ได้เป็นอุปสรรค ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว เพราะสัจธรรมก็คือสัจธรรม ความจริงก็คือความจริง ความเชื่อก็คือความเชื่อ นี่ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าลูกทุกคนมีบุญ เพียงพอที่จะเข้าถึง ถ้ามีความเพียร และทำให้มันถูกหลักวิชา ให้มีสติสบายสม่ำเสมอ หมั่นสังเกต แล้วก็สมัครใจ ที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวให้ได้ มีเพียงอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละ ลูกทุกคนก็จะต้องสมหวังกันอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเลิกคิดได้แล้วนะ ว่าเรามีบุญน้อยวาสนาน้อย หรือว่า มรรคผลนิพพานหรือการบรรลุธรรมาภิสมัยนั้น มันหมดสมัยไปแล้ว ไอ้นั่นเป็นคำกล่าวของคนเกียจคร้านที่ไม่มีความเพียร หรือผู้ที่อยู่ในวงเหล้าขี้เมาต่างๆ หรือผู้ที่ เพลิดเพลินในโลก ไม่มีความรู้จริง ก็พูดคุยกันไปอย่างนั้น แต่ธรรมาภิสมัย หรือมรรคผลนิพพาน หรือ พระรัตนตรัยในตัวนั้น มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแหละ สิ่งนี้ยังมีอยู่ รอคอยการเข้าถึงเท่านั้นแหละ เพราะนั้นความเพียร และการปฏิบัติอย่างถูกหลักวิชานั่นแหละ จึงจะทำให้สมปรารถนาได้ ถ้าลูกหยุดใจได้ จนกระทั่งกระถึงพระรัตนตรัยในตัวแล้ว จนหายสงสัยแล้ว ว่ามีจริงและดีจริง อย่างนี้ จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลก จะอยู่ในป่า ป่านั้นก็รุ่งเรือง จะอยู่ในภูเขา ภูเขานั้นก็รุ่งเรือง จะอยู่ในถ้ำ ถ้ำนั้นก็รุ่งเรือง จะถูกเข้าไปปล่อยที่เกาะ เกาะนั้นก็รุ่งเรือง จะอยู่บนเรือเดินสมุทร เรือนั้นก็รุ่งเรือง จะอยู่บ้านไหน บ้านนั้นก็รุ่งเรือง จะไปสู่ตระกูลอื่น ตระกูลอื่นก็รุ่งเรือง เพราะฉะนั้นการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวนี้จึงเป็นหลักของชีวิตนะลูกนะ ฝึกกันให้ได้ ทำกันให้สม่ำเสมอ สมัครใจ ที่จะเข้าถึง มีสติ คู่กับสบาย สม่ำเสมอ และก็หมั่นสังเกต ทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละ ลูกก็จะสมปรารถนาอย่างแน่นอน สมัครใจ สติ สบาย สม่ำเสมอ สังเกต ก็จะสมปรารถนากันนะลูกนะ